ต้องหาตัวตนให้เจอว่ามันจะต้องรู้จักเรารู้จักตัวเอง แล้วก็รู้จักข้างนอก environment ทั้งหมดนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเนาะขายนักศึกษา แต่เราราคา 150 350 สวัสดีค่ะ ชื่อหยินพิรุณธรเบญจพรนายสกุลนะคะ เป็น founder แล้วก็เป็น CEO ของ Daydreamer Group ค่ะ การสร้างแผนการตลาดสำหรับพี่อาจจะต้องเริ่มมาจากตัว SWOT analysis เนาะ หลักๆแล้วอะค่ะในการที่จะวิเคราะห์การทำแผนการตลาดอะค่ะ พี่คิดว่ามันจะต้องรู้จักเรารู้จักตัวเอง แล้วก็รู้จักข้างนอก environment ทั้งหมดนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเนาะถ้าเกิด ทุกๆคนเคยได้ยินมาก็คือเป็น SWOT หลักๆแล้วอะค่ะในส่วนของตัว SWOT เนี่ย SW เนี่ยมันคือภายใน หมายถึงว่าในสิ่งที่เป็นของตัวเองทั้งหมดเนาะในสินค้าตัวเองในองค์กรตัวเองอย่างเช่น S คือจุดแข็งก็คือหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอนะคะ หรือว่าหาจุดแข็งของแบรนด์ตัวเองให้เจอ 2 ก็คือว่าตัวภายในของเราแต่ว่าเป็นฝั่งตรงข้ามกันก็คือจุดอ่อนก็คือตัว W คือ weakness นะคะ อย่างเช่น เราไม่สามารถมีกำลังการผลิตมากพอ อันนี้ก็คือเป็นจุดอ่อนของตัวโรงงานของเราบริษัทของเรา หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายเราน้อย อันนี้คือวิเคราะห์จากภายในของเรานะคะ ในส่วนของ O กับ T นะคะ อยู่ภายนอกหมดเลย ปัจจัยที่เป็นภายนอกทั้งหมดนะคะเป็น T แบบ O กับ P เนี่ย O คือ opportunity เป็นทางบวกก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการที่สมมติว่าเป็นโควิดนะคะ เวลาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเป็นโควิด แต่ว่า ลูกค้าเนี่ยจะไม่เดินไปหน้าร้านไม่ได้ เราก็สามารถที่จะมีช่องทาง delivery มา อันนี้ก็เป็นโอกาสในการที่เราจะสามารถที่จะขยับขยายในช่องทาง เอื้อจากสิ่งที่มันเป็นของปัจจัยภายนอกนะคะแล้วก็ตัว T เป็น threat แต่เป็นฝั่งลบก็คือเป็นอุปสรรค ก็คืออย่างเช่น ปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะ เรา control ไม่ได้ นั่นคือเป็นปัจจัยภายนอกก็คือ O กับ T นะคะ แต่ว่าจะแบ่งเป็น2ฝั่งคือบวกกับลบ ถ้าสมมติว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นสินค้าทุกอย่างอะนะคะ เราลองไป search แค่สมมติว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติยาสีฟันเราก็แค่ลองไป search ดูนะคะว่ายาสีฟัน สมมติว่าเราชอบสักแบรนด์หนึ่งสมมติเป็นคู่แข่งเรา เราลองไปดูค่ะว่าช่องทางการสื่อสารของเขามีช่องทางไหนบ้างนะคะ แล้วก็เขามีน้ำหนักลงอันไหนมากสุด หรือถ้าสมมติว่าเอาง่ายๆเลยนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าเราขายกาแฟ เราลองดูเลยค่ะว่าเราชอบ character ของแบรนด์แบบไหน แล้วก็อยากเป็นแบบไหน จริงๆ สิ่งที่มันเป็น marketing ที่ง่ายที่สุด และเราสามารถทำได้เร็วสุดคือการ copy คู่แข่ง หมายถึงว่า สมมติว่าเป็นกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบแบบ Amazon เราก็จะรู้ว่า Amazon คือแบบ grab and go แล้วไปนะคะ อาจจะไม่ได้ให้นั่งนาน แต่ว่าถ้าสมมติเราชอบการแบบ cozy เหมือนบ้าน ก็อาจจะเป็นแบบคล้ายๆกับ community เหมือนกับตัว Starbucks นะคะ ต้องหาตัวตนให้เจอค่ะหมายถึงว่าสมมติว่าในตลาดเนี่ยเราอยากจะแข่งเรื่องอะไรเป็นพิเศษเพราะเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของเราที่สุดไม่มีใครสามารถแทนที่เราได้อย่างเช่นราคากาแฟเราถูกเพราะเรามีโรงคั่วเองเรามีสถานที่ปลูกเองอันนั้นคือสมมติว่าเป็นจุดแข็งของเราเลยเราก็คือชูจุดนี้และทำอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องค่ะหมายถึงว่าประชาสัมพันธ์แบบนั้นอย่างต่อเนื่องหรือสื่อสารภาพลักษณ์อย่างนั้นในทุกช่องทางให้ลูกค้าเข้าใจว่าแบรนด์เราถูกที่สุดในตลาด เราต้องรู้จักลูกค้าเราดีพอก่อนนะคะอย่างเช่นสมมติว่าเราจะขายกาแฟค่ะสมมติว่าเราบอกว่าเราขายนักศึกษาแต่เราราคา150 350หรือเขาไม่สามารถเอื้อมถึงได้เราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายเราก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครเราถึงจะรู้ว่าเราควรจะทำโปรโมชั่นแบบไหนอย่างเหมาะสมอย่างสมมติว่าเป็นพนักงานออฟฟิศ ต้องการซื้อบ่อยอยู่แล้วอาจจะต้องมีการสะสมแต้มเพราะเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าในการที่เขาจะซื้อบ่อยแล้วเขาก็ได้ฟรีอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องรู้ค่ะว่าลูกค้าเรามีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตแบบไหน customer journey เป็นยังไงค่ะอย่างเช่นสมมุติว่า เราบอกว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นนิสิต แล้วสมมุติว่าเป็นนิสิตที่เกษตร เราดูว่าเขามาโดยช่องทางไหนได้บ้างอย่างเช่นสมมติว่ามาแค่มารถไฟฟ้าใต้ดินได้ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินเราอาจจะไปโฆษณาในสื่อใต้ดินหรือว่าเป็นบนราวจับบนใต้ดินก็ได้ค่ะมันต้องดูว่าลูกค้าเรามีพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบไหนตั้งแต่8โมงจนถึง5โมงเย็นแล้วสินค้าของเราไปอยู่ในช่วงชีวิตของเขาตอนไหนได้บ้างค่ะ เรื่องของอุปสรรคของการสื่อสารนะคะค่อนข้างมีหลายอย่างเนาะในเรื่องของข้อความข้อมูลหรือว่าการไม่ต่อเนื่องในการประชาสัมพันธ์ก็สมมติว่าเวลาเราลงโฆษณาไปหนึ่งครั้งบางทีการลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำให้เขาจดจำเราได้ภายในครั้งเดียวอะค่ะอุปสรรคมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องของการเงินหรือ ภัยธรรมชาติหรือว่าปัจจัยภายนอกต่างๆนะคะ สำหรับพี่ก็คือการที่เราทำบ้านเราให้น่าอยู่อะค่ะหมายถึงว่าโซเชียลมีเดียทุกช่องทางถ้าสมมติว่าเราอยากจะบอกอะไรกับลูกค้านะคะการที่เราจะทำสื่อโซเชียลมีเดีย ในส่วนของช่องทางส่วนตัวเราอะค่ะมันสามารถเป็น two way communication แล้วเราสามารถเก็บ database ในสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ สอบถามเรามาเป็นประจำและนำตรงนั้นมาทำเป็นการเล่าเรื่องผ่านคอนเทนต์ในช่องทางที่เรามีสื่อประชาสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ